บักละรถรุ่นนี้มันดีจังไหนอธิบายให้ป้าฟังบ้างเนี่ย
อ๋อรุ่นนี้บอกคุณป้าได้เลยครับมันเป็นนิสสันคิกผลิตภัณฑ์ใหม่ของนิสสันที่มันทำงานโดยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดีกว่าระบบไฮบริดได้ป่าขับเคลื่อนด้วยระบบ e-power เอช อาร์ สิบสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้าเข้าใจบ่นี่ป้าป้าป้าเบิ่งได้เด้อ
โอ้ย บักละ ป้าเป็นแม่ค้าป้าฟังบ่ฮู้เรื่องดอกป้างงไปเบิดแล้ว
เอาผมอธิบายไปผู้อื่นก็เข้าใจเบิดได้หรอป้า
นอกจากพี่จะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว หนูว่าพี่ไม่มีความรู้
อ้าว
ฟัง
เครื่องยนต์เทคโนโลยี e-power การขับเคลื่อนของรถยนต์แบบมอเตอร์ไฟฟ้า ประกอบด้วยเครื่องยนต์
เบนซิน เครื่องกำเนิดไฟฟ้า อินเวอร์เตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
แตกต่างจากระบบขับเคลื่อนไฮบริดทั่วๆไปยังไง
ก็เครื่องยนต์มัน
พี่ไม่รู้เรื่องแล้วพี่เป็นเซลล์ขายรถได้ยังไงคะ
นี่อะไร
ก็รถครับพี่
หรอนึกว่าตลาดหุ้นซื้อปุ๊บราคาตกปั๊บเลยตอนพี่ซื้อ พี่ซื้อเท่าไหร่นะ
เอ่อ หนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน
แล้วตอนพี่ซื้อน้องบอกว่ามีโปรโมชั่นไหมน้องจำพี่ได้ไหม
อ๋อจำได้ครับพี่
พี่ครับ ขอโทษนะครับพอดีว่าลูกค้าครับเขามาสอบถามราคาส่วนลดนะฮะของตัว นิสสันคลิกตัวนี้ครับพี่
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านนะฮะแล้วของแถมนะพี่มีอะไรบ้าง
ฟิล์ม กรอบป้ายผ้ายาง
ครับผม
น้ำมันเต็มถังปหนึ่ง
ฟิล์มกับป้ายพยางน้ำมันเต็มถังนะครับผม
แล้วพี่ล่ะ
พี่ทำไมครับ โอ้พี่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 ใจเย็นก่อนคุยคุยคุยก่อนพี่
อะไรฉันแค่จะเติมปาก
เอา ครับ คืองี้นะพี่ เออ
มานี่หน่อย เธอน่ะมานี่
ครับสักครู่ครับลูกค้า อะไรวะพี่
ราคามันน่ะ มีขึ้นมีลงอ่ะ เธอน่ะต้องฟังเขา
เอามันก็เป็นราคาอย่างนี้ทุกโชว์รูมหรือเปล่าวะพี่
แต่เธอน่ะต้องฟังเขา
ก็ใช่ไงผมฟังอย่างนี้มาทุกวันแล้วเนี่ย
ถ้าเถียงอีกทีนึงนะ จะโดนตบเลย
แต่พี่มัน ติดต่อเรื่องอะไรครับผม
สั่งรถครับ
สั่งรถส่งที่ไหนครับผม
ภูโคกเนินนะครับ
ภูโค คืออะไรอะภูโคกเนิน
ก็ภูเขาไง
ภูเขา ป๋าไหนผมไปส่งรถที่ภูเขาเนี่ยนะ
ใช่
สามวัน
ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ยอม มันต้องพรุ่งนี้เลย
ฟัง
ป้ากดมั่วมาเดือนนึงแล้ว ลูกหลานจะมันหายหัวไปใส่เหมือนมันบ่สอนป้า สอนป้าแน่บักลา
นี่มันโชว์รูมรถได้ป้า มันบ่แม่นโรงเรียน
แล้วสิเป็นไปได้บ่ที่โชว์รูมสิกลายเป็นโรงเรียน
แล้วผู้ใดสอน
นอกจากพี่จะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
แล้วเป็นไปได้ไหม ที่ลูกค้าเก่งๆ
หนูว่า พี่ไม่มีความรู้
จะกลายเป็นครู
ผมต้องรีบไปส่งสินค้าให้ลูกค้า ค้างอยู่บนไร่หลายวันแล้ว
แล้วจะเป็นไปได้ไหม ที่เราจะสามารถส่งของ ไปได้ในทุกที่ภายในวันเดียว
เป็น ครอบครัวนิสสันด้วยกันนะ
ยินดีครับผม
จะเป็นไปได้ไหมที่นิสสันดีออโต้กรุ๊ปของเราจะไม่ได้เป็นเพียงโชว์รูมขายรถ แต่จะกลายเป็นทั้งโรงเรียน กลายเป็นทั้งบ้าน หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เราและลูกค้าและทุกอย่างดีขึ้น มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ แต่มันต้องเป็นไปได้